เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถราคาถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Honda Civic ตาโตปี เก้าเจ็ด ครับ กับราคาเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ราคานี้ขับกลับได้เลย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รถพร้อมใช้ แอร์เย็น วิ่งทางไกลสบายๆเลย เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบๆเลยนะครับ ไม่ใช่รถป่ารถเถื่อนนะครับ ขายกันด่วนๆถูกๆเลยครับ เครื่องดี แอร์เย็น พร้อมใช้ สีก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างครับ ตามรูปนะครับ โดยรวมแล้วก็ยังสวยครับ เดิมๆบางๆ บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ พิกัดดูรถอยู่ขอนแก่นครับ ท่านใดหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ภาษีหกสี่นะครับ ภาษีหกสี่ก็ไปต่อไปทำกันตอนโอนได้เลย เอกสารชุดโอนเจ้าของมีให้พร้อมครับ ภายในยังสวยเบาะผ้าสภาพดีไม่ขาด ห้องโดยสารสะอาดครับ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆนะครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน เป็นเกียร์ธรรมดาครับ ห้องโดยสารก็ตามนี้ครับ ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็ไปขี่ใช้งานคุ้มๆครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่โดยรวมมันก็โอเคครับ ไม่มีปัญหาอะไรให้น่าหนักใจครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ